夏の到来だ。あ、あまり見ないでくれ。
こんな可愛い格好でアプローチしたら、お兄ちゃんもドキドキしますかね。よし、勇気を出して、お兄ちゃん。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ ก็เป็นประจำเหมือนเดิมทุก patch อัปเดตนะ ที่เราจะมาดูกันว่า patch นั้นมีอะไรอัปเดตบ้างเนาะอ่าวันนี้มีการกาชาตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็อ่ามีเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนคอนเทนต์เป็นเหมือนอ่าระบบใหม่ในเกมอ่าประมาณนั้นเนาะอืมซึ่งมีมาด้วยกันหลักๆ ผมมองว่าสองระบบนะอ่ะเรามาดูประกาศกันก่อนเลยดีกว่าเนาะโอเค ประกาศแรกนะครับเอ่อ quest หลักเพิ่ม item drop อีกหนึ่งชนิดเนาะก็อันนี้ก็คือไม่มีอะไรบ้างเนาะก็คือตอนที่เราเคลียร์ quest หลัก map ใหม่ได้เนี่ย map สามสิบเจ็ดเนี่ยอ่าเราจะได้ของเพิ่มอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือเออนั่นแหละนะมันทำให้เราฟาร์มของง่ายขึ้นนั่นแหละประมาณนั้นเนาะอืมอันนี้ก็คือไม่อะไรมากเนาะโอเค ต่อไปนะครับ อัปเดตระบบใหม่ข้ามทั้งหมดมาแล้วเนาะก็คืออ่าระบบข้ามทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบที่เราสามารถเลือก item ได้เนาะอ่ามันจะอยู่ตรงหน้า quest ตรงนี้ quest หลักนะครับอ่ะนี่มันจะอยู่ตรงนี้
主様、
โอเค
簡単に。
อ่าระบบข้ามทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถเลือก item ได้นะว่าเราจะฟาร์ม
ここで。
item ชิ้นไหนเนาะแล้วก็เราก็สามารถอ่ามันจะ
お目当て。
list ด่านขึ้นมาว่าเนี่ยด่านเนี้ยมี
一段落です。
item ชิ้นนี้อยู่เนาะแล้วก็เราก็สามารถติ๊กได้เลยนะครับว่าเราจะฟาร์มไหมถ้าฟาร์มก็ติ๊กไปเลยนะครับอ่ะหรือไม่ก็แบบยกเลิกการเลือกมันเลือกทั้งหมดได้ไหมอ่ะมันกดเลือกทีเดียวทั้งหมดเงี้ยอ่าฮะกดเลือกทั้งหมดไม่ได้เนาะก็ต้องมานั่งติ๊กเองนะจริงๆน่าจะมีปุ่มเลือกทั้งหมดปะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะเคลียร์ด่านแต่ละด่านเนี่ยกี่ครั้งเนาะแต่ว่ามันก็สูงสุดสามครั้งปะอ๋อมัน reset ได้นี่โอเคเอาเป็นว่าเพิ่มจำนวนตั๋วจำนวนครั้งที่ต้องใช้นะตรงนี้เนาะแล้วก็อืมอืมสามารถเลือก item ได้ตรงนี้นะอ่ะสมมติเลือกมาได้สามชิ้นเนาะแล้วมันก็จะ list quest ที่มี item ชิ้นนี้อยู่ให้นะเราสามารถกดค้นหาทีเดียวได้เลยเนาะติ๊กทั้งหมดนี้แล้วก็กดค้นหาทีเดียวได้เลยนะเป็นระบบที่ ค่อนข้างสะดวกนะ เอาตรงๆ เออ สามารถเก็บ mem piece ได้ด้วยนะ เออ แบบมัน list ด่านที่แบบมี mem piece ให้ได้ด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เนี่ย อยากฟาร์มตัวไหนก็ไปเลือกกันเลยนะ เป็นระบบที่เรียกได้ว่า เอ่อ อำนวยความสะดวกแล้วก็ลดเวลาเล่นเกมนี้ลงได้อีกพอสมควรเลยเนาะ ทั้งที่เกมนี้ก็ใช้เวลาเล่นน้อยอยู่แล้วนะ อ่ะ โอเค เราไปดูประกาศต่อไปกันเลยดีกว่านะ
こんな可愛い格好でアプローチしたら、
ต่อไปนะครับ เอ่อแคมเปญแพลทินัมกาชาสามดาวชัวร์เนาะก็กลับมาอีกครั้งสำหรับกาชาการันตีสามดาวเนาะ
お兄ちゃんもドキドキしますかね。よし、勇気を出して、お兄ちゃん。
รีโน่บ่นนะ โอเคไม่เป็นไร อ่ะ ก็กลับมาอีกครั้งนะสำหรับกาชาการันตีสามดาวนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ วันที่ สิบหก ธันวาเวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาเวลา สิบโมงห้าสิบเก้า เนาะ กาชาการันตีสามดาว อันนี้ก็ยังคงใช้เพชรเติม หนึ่งพันห้าร้อย เพชรอยู่เหมือนเดิมนะ อืม น่าจะอย่างนั้นแหละ โอเค ต่อไปนะครับ อ่า ระบบใหม่นะครับ ตั้งค่าหน้าหลักมาแล้วเนาะ อ่ะ ระบบนี้เป็นอีกระบบหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับแผ่นนี้เนาะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยน อ่า ตัวหน้าหลัก main page ตัวเนี้ย เปลี่ยนรูปตรงเนี้ยได้มากกว่ารูปของตัวละคร สอง ดาว สาม ดาว หรือว่า หก ดาวแล้วเนาะ อืม ก็สามารถกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็สามารถแบบกดเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวของ อ่า story ได้หมด อ่า หรือว่าเปลี่ยน นี่ สามารถใช้รูปจากพวก อ่า เขาเรียกอะไร เนื้อเรื่องความสัมพันธ์เนาะ อ่า ก็จะมีฉากเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ที่เราแบบเราไปดูอ่ะ เออ เรา เรา เราไปดูไว้แล้วแบบ มันจะมีรูปพวกนี้โผล่มาในฉากเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ของ น่าจะช่วง เอ่อ บทที่แปดป่ะ บทที่สี่ บทที่แปดเนาะ เออ แล้วก็บทที่สิบสองนะครับ สี่ไม่ สี่ไม่แน่ใจ แต่บทที่แปดกับบทที่สิบสองนี้น่าจะมีแน่ๆนะ อืม ประมาณนั้นนะ โอเค เนี่ยก็สามารถแบบเลือกรูปมาใช้ได้เนาะ โอเค มีหลายแบบด้วยนะ อ่ะ ชอบใครก็เลือกมาใช้ได้นะ อืม ประมาณนั้นแหละ โอเค อันนี้ก็คือ เอ่อ เป็นระบบอันใหม่นะครับ ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ อันนี้เป็น บี จี เอ็ม ก็ปกติอยู่แล้วเนาะ โอเค สามารถ เอ่อ เลือกได้สูงสุด ห้า เพจนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ อ่ะ ต่อไป กาชานะครับ ตัวละครใหม่นะ เป็น อ่า จุนฤดูร้อนเนาะ จุนซัมเมอร์นั่นเองนะครับ จุนซัมเมอร์เป็นตัวละครที่ไม่ limited นะ เพราะงั้นก็สามารถออกจากตู้อื่นได้เนาะ อืม ก็เริ่มให้เปิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวานะครับ เวลา สิบเอ็ด โมง จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา เวลา สิบโมงห้าสิบเก้า เนาะ ประมาณนั้นนะ ก็ถ้าเปิดจุนได้ในตู้ pick up คุณก็จะได้ อ่า Memory Piece ของจุนซัมเมอร์ไปด้วยเนาะอืมหนึ่งร้อยเศษนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับแคมเปญเปิด Pick Up กาชา สิบ ครั้งฟรีต่อวันเนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเปิดกาชาฟรีได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาเวลาตีห้าเนาะจนถึงวันที่ สอง มกราเวลาตีสี่ห้าสิบเก้าเนาะอืม ประมาณนี้ ก็เปิดได้ สิบ ครั้งนะ reset อ่าทุกวันนะเวลาตีห้าเนาะ ก็เป็นเวลาทั้งหมด สิบเจ็ด วันใช่ปะเออร้อยเจ็ดสิบ roll นะ อ่าสำหรับใครที่จะดอง roll ก็คือควรจะเลิกเข้าเกมตั้งแต่วันนี้นะครับ ก่อนก่อนตีห้านะ ตั้งแต่ก่อนตีห้าแล้วเนาะเพราะงั้นก็คือสำหรับใครที่เข้าเกม ในวันนี้มาแล้วนะ ก็เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ดอง roll แล้วเนาะอืมโอเค ต่อไปนะครับเพิ่ม บี จี เอ็ม ใหม่ให้กับกล่องดนตรีแห่งความทรง ความทรงจำเนาะอืมก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับอ่ะสิบหกธันวาเป็นต้นไปเนาะ ก็จะเป็นเพลงของเนื้อเรื่องกิจกรรมนั่นแหละนะอ่ะเนื้อน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่แล้วเนาะอ่ะประมาณนี้นะ โอเคสำหรับใครที่มีก็ไปเหมากันได้นะมีตังค์มีอะไรสำหรับกิจกรรมที่ดำเนินอยู่ตอนนี้นะครับ quest ใหม่หอคอยลูน่าเริ่มแล้วเนาะก็คือหอคอยลูน่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคลียร์ก็ไปเคลียร์กันได้นะเคลียร์จนเคลียร์กันได้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนาะอืมประมาณนี้ ต่อไปนะครับแคมเปญค้นหา drop สองเท่าเนาะก็เริ่มวันนี้เวลาเที่ยงเหมือนกันนะจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า เนาะอ่ะสำหรับใครที่ ไม่มี mana ไม่มีกด อี เอ็กซ์ พี ก็ฟาร์มกันได้เนาะอ่ะต่อไปนะครับอ่า แคมเปญ quest หลัก normal drop สองเท่าเนาะก็เริ่มวันนี้เหมือนกันนะจบวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า เนาะอืมประมาณนี้นะ อ่ะ มีไอเทมชิ้นใหม่ดันใหม่ด้วยเนาะอ่ะต่อไปนะประกาศข้อมูลการอัปเดตเนาะ เนื้อเรื่องหลักภาคสองบทที่สามตอนที่แปดถึงสิบสี่นะครับอ่ะมี quest หลัก Area สามสิบเจ็ดนะแล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดผู้เล่นจากหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนาะ เพิ่มเลเวลสูงสุดตัวละครก็เท่าเลเวลผู้เล่นเลยนะครับเพิ่ม rank ของตัวละครจากสิบเจ็ดเป็นสิบแปดเนาะเพราะว่าอาวุธของ rank สิบเจ็ดช่องสุดท้ายมาแล้วนะอ่ะ ต่อไปนะครับอ่าเพิ่ม max level ของอุปกรณ์เฉพาะนะจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่าต่อไปเพิ่มอุปกรณ์ใหม่อันนี้ อ่าเป็นประกาศก่อนหน้านี้เนาะ อัปเดตรายการร้านค้าไอเทมในร้านค้าเนาะอืมอัปเดตรายการไอเทมในร้านค้า master ด้วยนะอ่านี้น่าจะอ่าสามารถแลกได้ใหม่แล้วเนาะก็คือ reset ร้านค้า master แล้วเนาะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพิ่มเลเวลสูงสุดของเครื่องเรือนเอฟเฟกจาก สิบเจ็ด เป็น สิบแปด นะอ่า เปิดขายเครื่องเรือน rerun ใน Guild House เพิ่ม บี จี เอ็ม ใหม่ เพิ่มมินิเกมใหม่เพิ่มระบบข้ามทั้งหมดอ่าระบบใหม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัปเดตรายการไอเทมใน normal กาชาเนาะอ๋อ normal กาชาก็จะได้ไอเทมดีขึ้นด้วยนะอ่า เพิ่มระบบ Serial Code อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรเหมือนกันเนาะ อืม แล้วก็ อ่า มีเรื่องการอัปเดตตัวเกมใหม่นะครับ ให้ แบบว่า เขาเรียกเป็นแบบอ่า compatibility อ่ะ เออ เป็นแบบสามารถรองรับอุปกรณ์ใหม่ๆได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับอุปกรณ์ก็ไปดูได้เลยนะว่ามีรุ่นไหนบ้าง ซี พี ยู รุ่นไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ก็สามารถไปดูกันได้นะ อันนี้ไปดูกันเองเนาะ อืม โอเคนะครับ มีอะไรอีกไหม patch ค่อนข้างยาวนะ ยาวมากเลย dungeon mana drop สองเท่านี่เริ่ม สิบสามธันวาเนาะ หมด ยี่สิบสอง อ่ะ อันนี้ก็ dungeon เนาะ ก็ไปฟาร์ม mana กันได้เนาะ ต่อไป อ่า อันนี้เนื้อเรื่องกิจกรรม rerun เนาะ จะเริ่มพรุ่งนี้เวลาเที่ยงนะครับ เป็น rerun ของกิจกรรมโรงเรียนเนาะ อืม เพราะงั้นก็ ฟาร์มเพชรเพิ่มได้เนาะ น่าจะได้สักประมาณพันห้าพันหกประมาณนั้นเนาะ โอเค โอเค ต่อไปเรามาดูคอนเทนต์กาชากันเลยดีกว่าเนาะ อืม นะครับ อ่ะ สำหรับอ่าจุนซัมเมอร์นะครับ จุนซัมเมอร์อ่าตัวจุนร่างแรกเนี่ยจะเป็นแท้งเนาะ แท้งที่มีความสามารถในการลดเกราะ heal เพื่อน แล้วก็เปิดโล่ heal ตัวเองเนาะ อืม ประมาณนั้น แต่ว่าอ่าจุนซัมเมอร์นะจะต่างไปก็คือจุนซัมเมอร์เนี่ยจะเป็นสายโจมตีเนาะที่มี skill Union Burst ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ อ่ะ เรามาดู skill Union Burst กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ Union Burst นะอ่ะ Summer Inferno เนาะก็จะทำ damage กายภาพนะครับ ห้าหมื่นสามพันสี่สิบเจ็ด หน่วยแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตนเอง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตนเองด้วยเนาะ อืม โอเค อ่า skill ที่ skill แรก เออ skill แรกครับ Heat Sprite เนาะ ก็จะทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูหน้าสุด หนึ่งต้นนะครับ ที่ damage ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสอง หน่วยนะ แล้วก็อ่าสร้างแผลไฟไหม้ด้วยเนาะ ก็ damage ไฟไหม้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบแปด หน่วย แล้วก็จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีกายภาพของตัวจุนเองด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไป skill ที่สองนะ Sunlight Break เนาะ ก็จะทำ damage กายภาพให้กับศัตรูหนึ่งตัวเนาะ damage ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วยนะครับ เป็น skill สร้าง damage เฉยๆเลยเนาะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ต่อไป passive ครับ อ่ะ Summer Justice เนาะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตนเอง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า หน่วยเนาะ หลังจากที่ดู skill แล้วเนี่ย อืม ตัวของจุนก็คือเป็นตัว damage pure ๆเลยนะครับ เรียกได้ว่า เอ่อ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น damage แบบ damage ตรงไปตรงมามากเนาะ อืม อ่าสำหรับตัวของจุนเนี่ย ผมมองว่าด้วยความที่เป็น damage เนาะ หลายๆคนก็อาจจะคาดหวัง damage ที่สูงพอสมควรอะไรเงี้ย แต่ผมว่า <coughs> ในในมุมมองผมนะสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วเนาะแล้วมีตัว damage ที่แบบว่าโอเคอยู่แล้ว อย่างเช่นฮิโอริเรคริสติน่ามุยมิ อะไรพวกเนี้ยเออหรือไม่ก็แบบ ตัว damage อื่นๆเนาะที่แบบว่า เอ้ย เรามี damage เยอะอยู่แล้วอะแล้วแบบอะไรประมาณนั้นอะแล้วก็เอ่อสิ่งที่จุนสู้ตัวอย่างนั้นไม่ได้ก็คือ จุนเป็น damage pure ที่ไม่มีอะไรเลยเนาะนอกจากสถานะติดไฟนะครับ อืม อย่างเรเรยังมีลดเกราะได้นะคริสติน่าก็มีลดเกราะมุยมิก็มีลดเกราะนะ เออ อ่ะ อย่างฮิโอริฮิโอริก็ตีตีหมู่ใช่ไหมตีเป้าเดี่ยวแรง ตีหมู่ก็แรงเหมือนกันนะ เออ เพราะงั้นผมมองว่า skill ของจุนจะดูแบบค่อนข้างธรรมดาไปหน่อยนะครับสำหรับเอ่อตัวของจุนซัมเมอร์เนาะ อืม ควรค่าแก่การเปิดไหมผมว่าคนที่เล่นมานานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องเสียเพชรกดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่า เอ้ย ตัว damage ทีมกายภาพเราเนี่ยยังขาดอยู่นะ ผมว่าจุนเนี่ยสามารถไปเสริมตรงนั้นได้เนาะอืม เหมือนเป็นทางเลือกมากกว่าเนาะอืม แต่ผมมองว่าเอ่อจริงๆแล้วถ้าเทียบกับกาชาก่อนหน้านี้นะคุโรเอะที่ได้เซนโยมาเนาะผมว่ามองว่าคุโรเอะอาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำเนาะอืม ประมาณนั้นนะอ่าสำหรับจุนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิด สามสิบ roll ในวันนี้ก็คือฟรี สิบ roll นะ แล้วก็ผมจะเปิดอีก ยี่สิบ roll เนาะอ่า เพื่อที่จะแบบอ่านิดนึงแล้วกันเนาะอ่าแล้วก็ผมก็จะเปิดฟรีไปเรื่อยๆนะ ได้ก็ช่างมันไม่ได้ก็ช่างมันเนาะสุดท้ายได้มาผมก็คงจะไม่ปั้นอยู่ดีนะอ่ะโอเค แล้วก็เออผมจะเก็บเพชรไว้เปิดตู้ลาบิลิต้าในช่วงปีหน้าด้วยเนาะต้นปีหน้าเลยเนาะอืมก็คิดว่าน่าจะมาวันที่สองอะแหละ อะไรประมาณนั้นเนาะวันที่หนึ่งวันที่สองอะเออ คิดว่างั้นแหละอ่ะโอเค เราก็จะมากดกาชากันเลยเนาะสำหรับสิบ roll ฟรีวันนี้นะไป ถ้าได้สิบ roll ฟรีนี้ผมก็ไม่กดต่อนะ จริงๆ อืม
素敵な仲間が増えますよ。
แต่คิดว่าน่าจะไม่มาหรอกสิบ roll อะยากไป <laughs> ใช่เหรอวะ อ่ะโอเค ใบที่แปดอ่ะใบที่แปดเนาะใบแรกคุรุมินะครับ ใบที่สองซูซูเมะใบที่สามอาคาริ ใบที่สี่อายุมิ ใบที่ห้าอายุมิอีกแล้วนะ ใบที่หกมิสกิ ใบที่เจ็ดซูซูเมะเนาะ ต่อไปใบที่แปดปุ๊บ อ่านินอนโอเอโดะเนาะ โอเค นึกว่าจะได้ตั้งแต่ใบแรกไม่เนาะ โอเค อืม โอเค ตกใจนิดหน่อยนะ โอเค คราวนี้ก็เสียเพชรกันแล้วเนาะ ไปสิบ roll แรกครับ เริ่มได้ ก็คาดหวังใบลุงอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีตัวละครหกดาวเข้ามาสองตัวเนาะแล้วเป็นสองตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญมากๆเนาะ
素敵な仲間が増えますよ。
เพราะงั้นอ่าคิดว่าเดือนหน้าน่าจะเป็น เดือนที่ผมปล่อยหกดาวเยอะมากๆเลยเนาะโอเค อันนี้ไม่มีสีรุ้งเนาะเพราะงั้นข้ามเนาะอืม คิดว่าเดือนหน้าน่าจะเป็นเดือนที่อ่ามีคลิปตัวละครหกดาวจากช่องผมเยอะมากๆเลยเนาะเพราะงั้นก็อยากให้ติดตามกันด้วยนะอ่ะ โอเคต่อไปนะครับอ่าสิบโรสุดท้ายเนาะ
素敵な仲間が増えますよ。
ตึ๊ดตึ๊ด โอเคไม่มีใบรุ้งเนาะงั้นก็ข้ามเหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเคก็สำหรับจุนซัมเมอร์นะครับในคลิปนี้ผมก็ ยังไม่ได้เนาะอ่ะแล้วก็เออไอ ตัวเนี้ยกาชาพิกอัพตัวเนี้ยโอกาสได้สามดาวเพิ่มเป็นสองเท่าด้วยเนาะสำหรับคนที่อยากหาสามดาวตัวอื่นก็ลองพิจารณาดูแต่ว่าอย่างที่บอกว่า Princess Fest ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ เพราะงั้นผมมองว่า เก็บเพชรของคุณเนี่ยไปเปิด Princess Fest ดีกว่านะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
いつもお兄ちゃんの後ろに隠れてばかりだった私はもういません。これからはお兄ちゃんの隣で一緒に歩いていきますからね。
สวัสดีครับบ๊ายบาย